ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ เนื้อว่าน 2497 จนมาถึงได้หลายรุ่นนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอีกเช่นเดิมนะครับ คือหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ ที่ระลึกยกเศียรหลวงปู่ทวดสกปี 2547 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ผมได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ ส่งพระรุ่นนี้นะครับ มาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ได้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ครับท่านจะได้รับทราบประวัติความเป็นมาและองค์จริงขององค์พระนะครับ ที่คุณอาสะสมไว้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระนอนกล่องนะครับ ครับ 17 ปีนะครับ ยังไม่ได้ออกมาจากกล่องนะครับ วันนี้ผมจะนำมาเสนอ และให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ และก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับที่ได้ส่งพระมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นสกนะครับ เป็นหลวงปู่ทวด พระบูชาขนาดใหญ่นะครับครับ ที่วัดห้วยมงคลนะครับ จัดสร้างเป็นรูปเคารพหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับครับ และตอนที่หล่อเศียรพระองค์หลวงปู่ทวดนะครับ จะมีเนื้อที่เหลือจากเศียรพระนะครับ คือเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เขาจึงนำมาทำเป็นรูปหลังเตารีดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดรุ่นนี้นะครับ ครับฉะนั้นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังเตารีดรุ่นนี้นะครับ จึงมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อว่าเนื้อโลหะที่เหลือนะครับ จากการหล่อเศียรสมัยนั้นครับ เมื่อตอนหล่อเศียรพระองค์ใหญ่นะครับ ครับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนวัวคว่ำวัวหงายนะครับ บนฝ่ามือสองข้างครับ มีลูกแก้วลอยเด่นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จเจ้าพระโคะนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อที่เหลือจากหล่อเศียรพระองค์หลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลนะครับ ปี 2547 นะครับ ด้านขวามือเรานะครับ จะต่อโคดกันปลอมนะครับ เป็นตัวทอทหารนะครับ ย่อจากคำว่าทวดนะครับ ครับชัดเจนนะครับ ครับตามองค์พระนะครับ จะมีเส้นสายฝนนะครับ สาดมาครับ เกิดจากการปั๊มกระแทกขององค์พระนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ จะมีคาถานะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควานะครับ และจะมีตัวอักขระหนังสือนะครับ ที่เขียนว่าที่ระลึกนะครับ ในการยกเศียรหลวงปู่ทวดรุ่นสกนะครับ 15 กุมภาพันธ์ 2547 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดที่มีพิธีดีนะครับ ครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมและเผื่อท่านเห็นนะครับ ได้ศึกษาไว้นะครับ และสะสมนะครับ จำนวนสร้างนะครับ จากเนื้อโลหะที่เหลือนะครับ เอามารีดทำเป็นองค์หลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์นี้นะครับ ประมาณ 1,000 กว่าองค์นะครับ เป็นพระที่หาได้ยากครับ แต่ว่าโอกาสของคนเราก็มีเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ เผื่อเราไปเจอที่ไหนนะครับ ให้เราเก็บหาได้เลยนะครับ องค์นี้สภาพสวย 100% นะครับ พระนอนอยู่ในกล่อง 17 ปีนะครับ ครับ เพิ่งเอามาให้ท่านผู้ชมชมเป็นครั้งแรกนะครับ ตามองค์พระนะครับ จะมีรอยปั๊มกระแทกนะครับ ของเนื้อโลหะนะครับ พระองค์นี้สวย 100% นะครับ เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ หรือเนื้อทองฝาบาตรนะครับ ครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ครับ เนื้อชนวนเหลือจากเศียรองค์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ นำมาทำเป็นรูปหลังเตารีดพิมพ์นี้นะครับ ครับ จัดสร้างและแจกให้ตำรวจทหารชายแดนภาคใต้สมัยนั้นนะครับ ราคาที่ให้ท่านผู้ชม ให้ท่านประชาชนทางบ้านได้เช่าหานะครับ สมัยนั้นราคาหลักหมื่นต้นๆ นะครับ ครับ จะเป็นของที่หายากอยู่นะครับ แต่สมัยนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับ 17 ปีแล้วนะครับ ไม่พบเจอในท้องตลาดครับ องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับ เผื่อท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เผื่อท่านที่เห็นนะให้เก็บได้เลยนะครับ เป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคล ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆ ของท่านเลยนะครับ ของพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลสร้างในสมัยนั้นนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาตรนะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆ นะครับ องค์นี้ครับ ครับ เก็บมา 17 ปีพอดีนะครับ คุณอาเอามาให้ผม ให้ท่านผู้ชมและทางบ้านได้รับชมกันนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดที่ระลึกยกเศียรหลวงปู่ทวด สก 2547 นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ